เหลือนะครับ อาการเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึง รถรอบเหลือนะครับ บางคนไม่รู้จริงๆ บางคนไม่รู้จริงๆ ครับ รถรอบเหลือมันไปแต่เครื่องครับ ไปแต่เครื่องรถไม่เดินนะครับ รถ เครื่อง 3,000 อย่างเงี้ย เครื่อง 3,000 เครื่องใหญ่ 5 เกียร์เนี่ย 3,000 2,800 รีโว่ 5 เกียร์นะพวกเนี้ยรอบเหลือทั้งนั้นครับ เนี่ยครับมันไปแต่เครื่อง รอบ 3,000 นะของ D-Max ก็ได้ 120 นะครับ ครับ มันไปแต่เครื่องมันเป็นยังไง พอเราจะรีบอย่างเงี้ย ก็กินน้ำมันครับกินน้ำมันมากเพราะว่าเกินรอบใช้งานแต่จริงถ้าว่า ยังไม่ได้ไล่เฟืองเนี่ย เลยรอบ 2,000 หรือว่าเลย100ไปแล้วเนี่ย เลย100ไปแล้วมันจะกินน้ำมันเลยครับ เพราะว่ารอบเครื่องมันสูงนะครับ เราอยากใช้เวลาไปแบบทำงานอะไรพวกเนี้ย เราใช้ ความรอบสูงตอนนี้ใช้เชื้อเพลิงสูง นะครับทั้งที่ว่ารถมีแรงบิดในรอบต่ำเยอะครับ เครื่อง 3,000 นะครับจะอยู่ประมาณ นี้700 นิวตันนะครับ เครื่อง 3,000 นะมหาศาลเลย ตั้งแต่นี้มาถึง 3,000 เนี่ยคืออั้นละ เยอะโอ้เครื่องเนี้ย700 นิวตันถึง 3,000 เนี่ยเยอะมาก แรงบิดในรอบต่ำเดิมๆนะไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไล่เฟืองได้ไล่เฟืองท้ายได้รอบ 2,000 ได้120นะ120รอบ2ตอบเมื่อกี้ผมบอกว่ารอบ 3,000 ได้120ใช่ไหม แต่นี้ถ้าเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วรอบ 2,000 ก็ได้120ก็ลงประมาณ 1,000 รอบครับ 1,000 รอบแล้วคนสอบถามว่า แล้วมันจะอืดไหม ก็ที่ผมบอกว่า แรงบิดในรอบต่ำอ่ะมันเยอะ 700หรือว่า400ประมาณนี้เลยฮะ400 นิวตันก็ประมาณเนี้ยตั้งแต่สตาร์ทเครื่องเนี่ย แรงบิดมหาศาลเลย แรงบิดทำไมแรงบิดมันเยอะข้อเหวี่ยงมันใหญ่ลูกสูบมันใหญ่แรงอัดมันเยอะนะครับ ก็แรงบิดมันได้อยู่ในรอบต่ำ มันสามารถทดเฟืองได้แล้วไม่รู้สึกหนักเลยครับ แล้วไม่รู้สึกหนักไม่ต้องกลัวว่าจะอืดจะขึ้นเขาไม่ไหว2 ตันสบายๆครับ และคนก็ที่ถามมาว่าแล้วใช่พี่ใช้เฟืองเบอร์อะไร สูตรของผม รอบ 2,000 นะครับฟังดีๆ ได้110ถึง120นะครับ สูตรผมนะครับเฟืองท้ายผมไม่เหมือนใคร นะครับเฟืองท้ายผมไม่เหมือนใครผมบอกก่อนนะผมว่ามันไม่ต้องถามว่าเบอร์นู้นเบอร์นี้อะไรนะ เฟืองเบอร์อะไรนะ 3.5 3.7 ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เลย มันเฟืองญี่ปุ่นนะครับเฟืองลานใหญ่ นะครับเขาเรียกเป็นลานใหญ่กันแล้วไม่ใช่เรียกเป็นเบอร์เฟืองลานใหญ่นะครับ มันทำให้รอบต่ำนะครับแล้วก็รถไม่หนักต้นนะครับรถไม่หนักต้น ใส่ไปแล้วทุกคันครับเครื่องใหญ่5เกียร์5เกียร์วีโก้รีโว่5เกียร์ที่เป็น5เกียร์ไม่มีรู้สึกหนักเพราะว่าเฟืองมันเป็นเฟืองพิเศษนะครับ เฟืองพิเศษเลย แล้วรอบนะผมบอกเลยว่ารอบ 2,000 ได้110ถึง120นะครับ110ถึง120แล้วก็รถไหลไม่ต้องไปทำอะไรเลยเครื่องเดิมๆนี่แหละครับเดิมโรงงานนี่แหละ ยังไม่รวม remap นะถ้า remap ก็อย่า จิ๊ดจ๊าด ครับ ไม่รู้สึกหรอกครับ รถเดิมๆก็ใส่ก็ไม่รู้สึกว่าหนักนะบรรทุกก็ตัน2ตันสบายๆครับ มันเป็นเฟืองพิเศษนะครับตีนต้นตีนปลายนะครับประมาณนี้อันนี้คือรถรอบเหลือเนี่ย รถรอบเหลือเป็นอะไรคุยกับถนนรู้เรื่องอะรถไม่เดินรถไม่เดินรถไม่ไปเลย ค้างเครื่องได้ยินแต่เสียงเครื่อง ถ้าเป็นดีแม็ก ก็จะได้ยินแต่เสียงพัดลมข้างหน้าเครื่อง เนี่ยนะครับ อันนี้ผมมาบอกเพื่อ เป็น ข้อบ่งใช้ของผู้ใช้รถนะครับว่า มันดีมากดีมากเลย เพราะท่านใดที่ว่าเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย ตอบสนองแบบ 100% เลยตอบสนองหนึ่งเลยครับประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิมเยอะ นะครับเยอะเลย ครึ่งหนึ่งอะสมมุติว่าเติมน้ำมันไป จากสระบุรีไปเชียงใหม่เนี่ย ก็ประหยัดประมาณ สมมติว่าเติมไป 3,000 ก็เหลือ 1,500 นะ 1,500 1,600 ไปกลับอะไรประมาณนี้ครึ่งหนึ่งอะผมลองประกาศว่าครึ่งหนึ่งประหยัดน้ำมัน แล้วตีนต้นตีนปลายไม่เสียด้วยนะครับตีนต้นตีนปลายไม่เสีย บางคนบอกว่าเปลี่ยนเฟืองท้าย แล้วมันจะอืดไม่อืดนะครับนะไม่อืดเครื่องมันใหญ่ เครื่องมันใหญ่มันไม่รู้สึกหรอกนะครับ นี่คือรอบเหลือ รอบเหลือนี่คือ ขับทรมานมากนะครับ สมัยก่อนน่ะมันเป็นถนนลูกรังนะ ขับแค่60เนี่ย เขาก็ด่ากันแล้วนะครับ 6-70นี่คือเอาก้อนหินมาขว้างแล้วใครเคยเจอมั่ง <laughs> ผมเคยนะ เอาก้อนหินมาขว้างเลยนะดักเลยนะเพราะว่าฝุ่นไง แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นถนนลาดยาง เรียบถนนดีขึ้นกว่าเดิม แต่ก่อนสมัยก่อนอะเยอะนะครับ ก็เลยรอบเครื่องมันก็เลยแบบ ไม่ balance กับถนนนะครับมันก็เลยช้า เร่งรีบก็กินน้ำมันนะครับ แต่ก่อนเนี่ย ทำไมมันประหยัดเพราะว่าน้ำมันมันถูกด้วยแล้วก็เราขับได้แค่80-90แค่นี้แต่เดี๋ยวนี้ รอบไอ้ถนนมันดีเราอยากได้ความเร็วปุ๊บเราเร่งเครื่องโอ้มันไปกับเครื่องครับพอเลยรอบแรงบิดมันอยู่ช่วงนี้ไงที่ผมบอก แรงบิดมหาศาลเลย 1,000 ถึง 2,000 เนี่ยเครื่องใหญ่นะอย่าเยอะมากอย่า จะเยอะมหาศาลเลย เราเอาตรงนั้นมาใช้ความเร็วให้หมดนะครับ แล้วก็บรรทุกได้สบาย ขึ้นเขาได้สบายเหมือนเดิมครับ ขับดีกว่าเดิม เยอะครับหลายเท่าเลย ไม่ต้องมาเหนื่อยกับเครื่องค้างเครื่องหึง นะครับ ประมาณนี้เลยเป็นวิทยาทานของท่านใดที่ว่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆ ก็คนอีกคนที่ว่ามาเปลี่ยนเฟืองท้ายรถ ต้องแนะนำอ่ะ ต้องแนะนำเพื่อนไปถึงได้รู้ <laughs> แล้วก็ต้องมาขับอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้โอ้ครับ ก็เป็นอย่างนี้ ว่ารถรอบเหลือรถไหลกับรถรอบเหลือ เป็นยังไงนะครับของเดิมมันแรงครับเครื่องมันแรงแต่มันไม่เร็วไง มันไม่ไปรถอ่ะ ครับประมาณนี้ท่านใดสนใจก็โทรมาหาได้นะครับเฟืองท้าย เปลี่ยนแค่2ตัวนี้นะครับรู้เรื่องเลยครับ เปลี่ยน2ตัวนี้รู้เรื่องเลยครับ รู้เรื่องเลยผมบอกเลยว่า ท่านที่ได้ประโยชน์กลับคืนมาประหยัดน้ำมันครับ ลดรอบไหล นะครับ ลดรอบไหลประหยัดน้ำมัน เครื่องเงียบนะครับ ผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับคือประหยัดน้ำมันเลยอันดับแรกเลยใช้ชีวิตประจำวันเลย นะครับ แค่2ตัวนี้ นะครับ2ตัวนี้ ก็ลดรอบรถมันก็รอบมันก็ลงขับสบายรอบ 2,000 ได้ 120แล้วก็ไม่ต้องมาถามว่าเบอร์อะไรผมบอกว่าผมเป็นเฟืองพิเศษ ผมเฟืองไม่เหมือนใครอยู่แล้ว นะครับ ไม่เหมือนใครเลยนะครับเฟืองพิเศษเลย เฟืองญี่ปุ่นนะครับ รอบ 2,000 ได้ 120ครับ แล้วก็เครื่องก็ประหยัด น้ำมันกว่าเดิมเยอะ นะครับ เวลาขับกลางไกลไปต่างจังหวัดนะไม่ต้องพูดถึงเลย <laughs> ถ้าของเดิมอ่ะ กว่าจะถึงโหเงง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 ซดน้ำมันโหอย่างกระถังรั่ว ถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้รอบสูงไงเราใช้รอบต่ำๆไหลลึม ลึมลึม นะครับไปเรื่อยของมันนะไม่อยากลงรถอ่ะเพลินนะครับได้ยินแต่เสียงลมพุ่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 ม นะครับ อันนี้คือรถแรงบิดในรอบต่ำเยอะมันข้อดีของมันครับเครื่องใหญ่ครับ นะครับก็ขับดีขับสบายประมาณนี้ สนใจก็โทรมาหาได้นะครับ นี่ครับขอรีวิวนะครับ รีวิว นะครับประมาณนี้ ท้ายเดินพายุนะครับ ขับดีมาก นะครับไม่ได้โม้นะ เลื่อนได้อีกไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับก็รีวิวกันเยอะครับ กดเป็นมาเห็นไหมไม่อืดนะเห็นไหม ขับสนุกกว่าเดิมกดเป็นมา เห็นไหม นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นวิศวะเลยนะครับ เนี่ยมาลองนะครับ วิศวะโรงงานเลยนะครับ เนี่ยประหยัดมากเห็นไหม อย่าหาว่าผมมั่วไง 16 ถึง 17 กิโลลิตรเครื่อง 3,000 เครื่องใหญ่นะ เป็นแค่เฟืองท้ายเนี่ย ไม่ต้องไปใช้รอบเยอะนี่นะครับ ได้เดินพายุ <laughs> ครับสบายครับมากโอ้ยใบไม้มา ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยครับ อันนี้ยังไม่รวมรีวิวเยอะครับ เยอะประมาณนี้เลย นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ